สวัสดีครับผม คุณกำลังอยู่กับ บิ๊กรีวิวหนังนะครับ วันนี้เรากำลังคุยถึงหนัง Multiverse อีกหนึ่งเรื่องนะฮะ หลังจากที่อาทิตย์ก่อนหลายคนก็คงได้ดู Doctor Strange in the Multiverse of Madness แล้วนะฮะ แต่ว่าวันนี้เราจะพูดถึงหนังที่ เรียกได้ว่าเป็น Multiverse of Madness อีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับผม แต่เรื่องนี้มีชื่อภาษาไทยที่โคตรเท่มากๆ อย่างที่เราเห็นกันคือซือเจ๊ทะลุมัลติเวิร์สนะครับผม หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษอาจจะจำยากนิดหนึ่งนะ ชื่อว่า Everything Everywhere All at Once นะครับผม ซึ่งก็จะแบ่งเป็น 3 part นะฮะ part แรกชื่อว่า Everything part 2 Everywhere ส่วน part สุดท้ายนะฮะ All at Once จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเองนะฮะในเรื่อง แต่จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นหนังที่ไม่ได้มาเพื่อล้อเลียนนะฮะตัวหนังของ Doctor Strange in the Multiverse แต่อย่างใดนะฮะ แต่เป็นหนังที่โจทย์เดียวกันเป็นโจทย์ Multiverse เหมือนกันนะครับ แต่สามารถเล่าออกมาได้เรียกได้ว่าเป็นหนังแบบ มีชั้นเชิง แล้วก็มีวิธีการนำเสนอ ที่น่าทึ่งมากๆนะฮะ เอาจริงหลายคนที่ดู Doctor Strange อาจจะบอกว่า เฮ้ย การไป Multiverse ของเรื่องนั้นเนี่ย ยังไม่สะใจพอ ผมบอกเลยว่าคุณต้องมาเจอเรื่องนี้ เรื่องนี้นี่คือพาคุณไป Multiverse แบบบ้าคลั่ง คือคลั่งมากอะฮะ คือทะลุ Multiverse จริงๆอะ <laughs> แล้วตัวเอกคือซือเจ๊นี่คือแบบว่านำแสดงโดยมิเชล โหย่วก็แสดงดีมากนะฮะ เล่นเป็นหลายบทบาทต่างๆ ในแต่ละ verse ต่างๆ เนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าคุ้มค่าตัวมากๆนะฮะ คือแบบว่าเล่นจัดหนักจัดเต็มรั่วได้ใจมากๆนะฮะ และที่สำคัญคือตัวเรื่องเองเนี่ยก็มีการเล่าเรื่องที่แบบ ผมรู้สึกว่าโอ้โห ทั้ง visual การนำเสนอภาพ การเคลื่อนกล้องหรือว่าวิธีการเล่าเรื่องอะไรเงี้ย โอ้โห เต็มไปด้วยความครีเอทีฟมากๆนะฮะ น่าทึ่ง ผมรู้สึกว่าทึ่งแล้วก็มีเซอร์ไพรส์เราตลอดเวลา หนังเล่าเร็วมากนะฮะ เล่าแบบว่าเรียกได้ว่าแบบมารัวๆๆๆเลยทีเดียวนะครับ ใครที่อาจจะแบบว่าไม่ชินกับการตัดต่อเร็วๆ ตัดไปตัดมาจ้ำไปจ้ำมาอะไรเงี้ยคุณอาจจะแบบมึนตึ๊บได้เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรับกับ ไวยากรณ์แบบนี้ได้ นี่คือหนังที่เรียกได้ว่าโอ้โห งดงามมากๆอีกหนึ่งเรื่องเลยนะฮะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่หนังที่จะพาเราไป multiverse ต่างๆ เท่านั้นนะครับ หรือว่าการที่จะต้องแบบว่าหลบหลีกหนีหรืออะไรต่างๆ แต่หนังยังมีการแบบว่า พูดถึง หนังเรื่องอื่นๆ เป็นเอาจริงหนังมันก็มีความ parody ประมาณหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็จะเห็นหนังดังๆ ไม่ว่าจะเป็น The Matrix ไม่ว่าจะเป็นหนังของวงกาไวก็มาIn the Mood for Love หรือว่า หนังอื่นๆหลายๆเรื่องอะไรที่เราจะได้เห็นแบบว่าเฮ้ยมันมาอยู่ใน verse อะไรอย่างนี้ได้เหรออะไรเงี้ย หนังอย่างไอ้ Concubine อะไรเนี่ยด้วยนะฮะที่เลสซี่จางเคยเล่นอะไรเงี้ยคือมีแบบหนังหลายเรื่องมากที่เขาเอามาแบบว่ามายอกย้อนอีกทีนึงอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ ก็น่ารักดีอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันหนังเองก็มีการเล่าเรื่องที่พูดถึงตัวละครที่อาจจะแบบว่าแบบทุกคนมี จุดบกพร่องในตัวเองมีความเป็น loser อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเช่นแบบว่าร้านอาหารของพวกเขาที่เป็นครอบครัวคนเอเชียกำลังแบบจะถูกปิดกิจการเพราะว่าเหมือนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายภาษีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัว ซือเจ๊ที่จะต้องแบกรับปัญหาต่างๆลูกยังเป็นเลสเบี้ยนหรือว่ามีนู่นนี่นั่นคือหรือตัวอากงที่แก่ๆอะไรเงี้ยคือแบบว่ามันทุกอย่างมันมีปัญหามาประดักประเดิดไปหมดนะฮะแต่ว่าการเล่าของหนังเนี่ยมันก็สามารถที่จะเล่าเรื่องต่างๆแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า อยู่ใน ไม่ต่างกับ roller coaster เลยนะของฝั่ง Marvel อะไรเงี้ยแถมทุนสร้างน้อยกว่าเยอะมากนะฮะทุนสร้างแค่ประมาณไม่เกิน35ล้านอ่ะเผลอๆ25ล้านดอลอะไรเงี้ยนะฮะถ้าเทียบกับ Marvel ก็คือ200ล้านดอลใช่ไหมแต่เรื่องนี้ก็คือทุนน้อยกว่าเยอะแต่เรียกได้ว่าคุณภาพก็ถือว่าเอาเรื่องเลยทีเดียวนะฮะมีความแบบว่า ใส่ความลูกบ้าจัดเต็มมากๆจนหลายคนอาจจะยกให้เป็นหนังแห่งปีเลยนะฮะผู้กำกับคือ Daniel นะครับเป็น2 Daniel ก็คือมี Daniel 2คนนะครับแล้วก็กำกับด้วยกันก็เลยกลายเป็น Daniel เติม S นะฮะก็ถือว่า น่าสนใจจากเรื่อง Swiss Army Man นะครับผมแต่ว่าพอมาเป็นซือเจ๊เนี่ยนะฮะก็ในหมวกของค่าย A24 เนี่ยซึ่งก็เป็นค่ายที่ทำหนังคุณภาพหรือว่าหนังรางวัลในหลายๆเรื่องเนี่ยนะฮะรอบนี้ก็มาในคอนเซ็ปต์ที่แบบ อาจจะหลายคนอาจจะคงคิดได้แหละว่ามันแซวหนังใหญ่หรือเปล่าแซวมาเวลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ก็ต้องบอกว่าหนังมันไม่ได้มีความเป็นเหมือนกับพวกแบบ หนังอะไรอะพวก Scary Movie หรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่เรื่องนี้คือมันจะมีเรื่องราวในตัวมันเองที่พูดถึงการที่แบบว่าจะต้องต่อสู้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการที่จะต้องแบบว่าเฮ้ยการปล่อยวางการอะไรต่างๆคือมันก็พูดได้ดีนะฮะผมว่ามันมีฉากที่น่าประทับใจหลายๆฉากเลยเหมือนกันซึ่งไม่อยากจะ spoil อยากจะให้ไปดูเองนะครับแล้วก็ตัวเรื่องเองเนี่ยพอมาถึงช่วงท้ายเนี่ยก็มีความอบอุ่นนะฮะมีความเป็นหนังครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็วกกลับมาที่เรื่องของความรักของคนในครอบครัวเนาะอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็สามารถที่จะเล่าออกมา ตบสรุปออกมาได้น่าสนใจนะครับผมก็ถือว่าก็มีความเป็น emotional ได้ด้วยในเวลาเดียวกันนะครับทั้งที่มีฝั่งที่เป็นคิวบูคิวแอคชั่นจัดเต็มอะไรเงี้ยนะฮะ ก็หนังมีภาพแปลกๆนะฮะ มีมุมมองมุมกล้องการวางเป็น cinematic แน่นอนว่าเรื่องนี้มีความ craft ประมาณหนึ่งเลยซึ่งถือว่า สร้างองค์ประกอบต่างๆได้ดีนะฮะการสร้าง verse ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำได้น่าสนใจนะครับผมก็สามารถที่จะเอาตัวละครมาเล่นมาขยี้มาจัดเต็มกันในเรื่องได้อย่างเรียกได้ว่าแบบ เขาเรียกว่า เอาจริงเอาจังมากเลยอะไรเงี้ยนะฮะจนเรารู้สึกว่าแบบ ในความเป็นซือเจ๊เนี่ยก็ ไม่ใช่ว่าจะเป็นหนังที่ดูแล้วเหมือนกับเป็นหนังรางวัลที่ดูยากขนาดนั้นในฝั่งแบบ A24 แต่ว่าในขณะเดียวกันหนังมีความบันเทิงเต็มสูบเรียกได้ว่า energy มันคือดีดตลอดอะเหมือนกับ เรากินยาแบบ ยาที่ทำให้เราดีดได้อะแล้วก็มันจะดีดทั้งเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนกับดูไปลุ้นไปไม่รู้ว่าจะเจออะไรไม่รู้ไอ้นาทีต่อไปมันจะเป็นอะไรต่ออะไรเงี้ยเอาจริงๆมันก็มีความวายป่วงมีความบ้าบอ อีอย่างวะอยู่ประมาณนึงเหมือนกัน แต่ว่ามันสามารถที่จะเล่าเรื่องสุดท้ายตบกลับมาอีกทีนึง โอ้โห my god มากเลยเหมือนกันนะครับ หลายคนก็เลยยกให้เป็นหนังที่มีคุณภาพแห่งปีอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ก็ส่วนตัวเนี่ยผมก็รู้สึกว่าก็เป็นหนังที่น่าประทับใจหนึ่งเรื่องนะครับ ก็เชียร์ให้ไปดูกันนะครับสำหรับใครที่ชอบความแบบมัลติเวิร์สนะฮะ แต่ว่าหนังมันก็อาจจะไม่ได้ mass แบบ Marvel เนาะ ฉะนั้น มันก็อาจจะต่างกันตรงนี้ แต่ว่าไอตัวเรื่องเองเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นหนังที่ว่าด้วยโจทย์มัลติเวิร์สที่ทำได้ดีนะครับผม สามารถที่จะเล่าได้น่าสนใจ นักแสดงก็ มีเสน่ห์นะครับ เล่นได้แบบโอ้โหสมบทบาทมากนะฮะ แล้วก็ตัวเรื่องเองก็สนุกนะฮะ สามารถที่จะเล่าเรื่องอะไรต่างๆ ที่แฝงข้อคิดในชีวิตประจำวัน ข้อคิดชีวิตอะไรต่างๆนะฮะ หลายอย่างมากเลยก็ต้องไปดูกันเองนะครับ ก็ขอพูดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะสำหรับการรีวิวหนังซือเจ๊เรื่องนี้นะครับ โอเค งั้นใครที่ดูมาแล้วนะฮะ ก็มารีวิวกันได้นะฮะ มาพูดความรู้สึกได้ว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้ส่วนตัวผมเองก็รู้สึกว่าก็เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่มาพร้อมๆกับ Doctor Strange นะฮะ อาจจะฉายตามหลังมานิดนึง แต่ว่าดูในช่วงนี้เหมือนกันคุณก็จะได้เห็นถึงความแบบเป็นโจทย์เดียวกัน แต่ว่าเล่าคนละแบบนะฮะ ก็ถือว่ามีความน่าสนใจทั้ง2แบบเลยนะครับผม ในแบบที่เป็นฝั่ง mainstream มากๆ กับในฝั่งที่อาจจะเบนไปทางสายรางวัลนิดนึงอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ลองมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค ส่วนใครที่ชอบรีวิวก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NapatSL ใน YouTube หรือว่า BIG NAPAT ใน TikTok นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปอื่นๆมาเล่าสู่กันฟังใหม่นะครับผม ส่วนวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมกัน แล้วก็ใครที่อยากจะดูหนังนะฮะ หนังก็น่าจะเข้านะฮะ อีก 2-3 วันข้างหน้านี้เองนะครับ วันพฤหัสนี้ก็เจอกันทุกโรงภาพยนตร์นะครับ ซือเจ๊ทะลุมัลติเวิร์สนะครับผม แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ